ค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์นัน Master NLP นะคะ เดิมนะคะ อาจารย์นันได้ทำงาน อยู่ เป็นอาจารย์สอนอยู่ วิทยาลัยพนิการธนบุรี บางคนบอกว่า เอ๊ะ อาจารย์นันคือใคร มีประวัติความมาเป็นมาอย่างไงนะคะ วันนี้อาจารย์ก็เลยถือโอกาส มาคุยให้ฟัง พูดให้ฟังที่ ทุกท่านได้ติดตามผลงานอาจารย์นันมา ก็เลย บางคนบอกอาจารย์นันคือใครนะ วันนี้แหละ จะให้คำตอบ เพราะมีหลายๆท่านถามว่าอาจารย์อาจารย์ มีคนก็ถามว่าอาจารย์คือใคร อาจารย์เป็นใครมายังไง ทำไมอาจารย์ถึงได้มา อยู่ในเอเจนซี่หนองแขม ทำไมอาจารย์มาเป็นเจ้าของเอเจนซี่หนองแขม วันนี้แหละก็จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่า เดิมเนี่ยอาจารย์ก็เกิดในตระกูล วิชัยศรีนะคะ คือคุณพ่อเนี่ยท่านก็ มาบวชพระสมัยก่อนเนี่ยอยากเรียนหนังสือก็ต้องบวช พอบวชเรียนเสร็จท่านก็มาเป็นทหารนะฮะ ทหารสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ ท่านเป็น คนเขียน พิมพ์พิมพ์คำสั่งคณะปฏิวัติ ท่านพิมพ์ดีดเร็วมากด้วยสองนิ้ว นี่คือประวัติของท่าน แล้วท่านก็เลี้ยงดูเรามาโดยที่ใช้คติธรรมของพระพุทธองค์สั่งสอนเรามา เราจะเลยเป็นคนอ่ะได้มีเรียกว่าทำอะไรก็มุ่งมั่นทุ่มเท คุณพ่อได้สอนเอาไว้ว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจนี่คืออาจารย์นันนะคะ แล้วเด็กๆเราก็ได้ได้เรียนกระดานชนวนเนาะไม่ได้มีหนังสือ ไม่ได้มีสมุดเรียนไปลบไปเรียนไปลบไป เราก็จะใช้ความจำใช้สมองเราก็มีความจำคิดว่าความจำเราเยอะอะเราเรา ฟังอะไรปุ๊บเราก็จำได้แม่นยำนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่ตั้งแต่เด็กๆก็สอบได้ที่หนึ่งเทอมที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปแข่งขันพุทธศาสนาก็ได้ที่หนึ่งอีกนะคะ ก็เป็นตัวแทนไป ไปประกวดไปตอบคำถามแข่งขันระหว่างพุทธศาสนา ต่างๆในกรุงเทพเนาะเพราะว่าอาจารย์นั้นเกิดกรุงเทพแล้วแล้วเราก็ได้มีสิทธิ์เข้าไปโอ้ตอนเด็กๆนี่ตื่นเต้นมากเลยเข้า เข้าไปเข้าเฝ้านะในงานในงานเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระราชินีเพราะเราได้เป็นตัวแทนเราได้ที่หนึ่งได้เข้าไปเป็นเด็กอะตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็นอะไรสวยงามแล้วก็อาหารก็แกะสลักสวยงามเนี่ยยังจำอยู่เลยจำนะคะแบบเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากๆตั้งแต่เด็กมานะคะพอโตขึ้นมาแล้วก็ปิ๊งแวบอะไรหลายๆอย่างเนาะไอ้ปิ๊งแวบเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังแต่ว่าเราปิ๊งแวบเราเราได้มาทุกอย่างเช่น ได้มาเป็นอาจารย์สอนในปณิธนเพราะก็ปิงแว็บได้มาเป็นเจ้าของเอเจนซี่หนองแขมก็คำว่าปิงแว็บของเราได้สายสะพายถึงสามสายก็เพราะปิงแว็บนี่นะคะ อวดสักหน่อยนะคะนี่ค่ะเนี่ยเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากๆเพราะเราตั้งเป้าหมายนะคะถ้าเราชีวิตเราจะก้าวหน้าได้เราต้องมีจุดมุ่งหมายต้องมีการตั้งเป้าหมายถ้าเราไม่ตั้งแล้วเราจะได้มาได้อย่างไรนะคะบางคนได้ติดตามผลงานอาจารย์นั้นก็ทราบว่าอาจารย์นั้นนะตั้งเป้าหมายได้อย่างไรแล้วข้างหลังที่ท่านเห็นนี้ก็คือเป็นทีมงานกับท่านรองนะคะท่านรองของสอส ทีมงานในการทำหลักสูตรเรามีทีมงานในการทำร่วมกับคุณครูทั่วประเทศทำหลักสูตรปริญญาตรีหลักสูตรปวช ปวส ทางด้าน วิชาของอาจารย์เป็นสาขาวิชาการบัญชีเนาะเนี่ยก็มีคุณครู ทุกทิศทุกทางทั่วประเทศ ท่านก็มา เป็นกรรมการเราก็ได้รู้จักกันเนี่ยนะคะนี่คือผลงานที่เราภาคภูมิใจที่เราสร้างเอาไว้ให้สอสเช่นหลักสูตรปริญญาตรีเนาะ ตรงนี้แล้วก็หลักสูตรต่างๆหลักสูตรที่ให้ชุมชนอของกรมการศึกษานอกโรงเรียนกับหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยอาจารย์ก็ภาคภูมิใจนี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้ทำมานะคะเราก็เป็นคุณครูที่พัฒนาคนพัฒนางานเป็นกรรมการนะเป็นกรรมการเป็น วิทยากรในการพัฒนาคนที่เลื่อนระดับชั้นนี่อาจารย์ก็ภาคภูมิใจแล้วก็เป็น กรรมการหนึ่งสมสการประเมินสถานศึกษาอาจารย์ก็ภาคภูมิใจไปประเมินหลายๆที่แล้วก็แนะนำให้เขาทำเครื่องมือเครื่องใช้สื่อการเรียนการสอนใครที่ ติดขัดอะไรอาจารย์ก็แนะนำให้นะคะยินดีแนะนำทุกท่านแม้กระทั่งปัจจุบันคุณครูปัจจุบันถ้าติดขัดอะไรอาจารย์นันยินดีนะคะเพราะอาจารย์นันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นอาจารย์สามระดับเก้านะตอนนี้ก็เป็นข้าราชการเกษียณแล้วก็เกษียณครั้งสุดท้ายก็คือตำแหน่งเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญสาขาการบัญชี ก็ยินดีนะให้คำปรึกษาน้องๆถ้าใครมาดูไลฟ์นี้มาดูใน เพจใน ใน วี ที อาร์ ของอาจารย์นันนี้พระอาจารย์ภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะแล้วแล้วอาจารย์พลิกผันมายังไงทำไมถึงได้มาเป็นเจ้าของเอเจนซี่จากที่อาจารย์สามดับเก้าแล้วเป็นครูข้าราชการบำนาญแล้วก็เกษียณแล้วก็ฝากอะไรหลายๆอย่างไว้ให้ชนรุ่นหลังแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดหลักการปฏิบัติคือเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะอ่ะอาจารย์ก็เนี่ยสอนหนังสือนะคะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเรียกว่าเยอะ มากๆเลยนะคะแล้วยังไงถึงได้เข้ามาเป็นเจ้าของเอเจนซี่หนองแขมนี่ค่ะ อ่าอันนี้อาจารย์ขอขยายนิดนึงนี่ค่ะอ่าอาจารย์เป็นสถานที่ตรงนี้เป็นเจ้าของเอเจนซี่แล้วก็ได้คว้าโอกาสที่เพื่อนมาแนะนำเราก็ปิ๊งแว็บอีกนั่นแหละเราก็อยากเป็นเจ้าของเอเจนซี่แล้วเราก็ได้ทำอ่าได้อยู่ในองค์กรนี้แล้วก็ได้รายได้จากองค์กรนี้เพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ไม่เคยปล่อยโอกาสไม่ปล่อยโอกาสให้ลอยนวลใครแนะนำอาจารย์ก็หยิบมาหมดเหมือนเราเป็นอะไรอ่ะเหมือนเรามีอะไรสมมุติรถยังมีอะไรล้อเลยแล้วชีวิตเราล่ะมีรายได้อีกกระเป๋ามันไม่ดีเออมันมันดีไม่ใช่เหรอคะเพราะนั้นทุกท่านตอนนี้ใครบอกอะไรก็อย่าให้โอกาสเหมือนไอติมถ้าไม่หยิบชิมก็ละลายไปอาจารย์ก็คว้าโอกาสแล้วอาจารย์ก็มีความสุข happy พอเกษียณแล้วมีก็ happy อ่ะก็อยู่ที่ เอ เอ็น ซี เป็นเจ้าของแล้วก็มีคนเข้ามาเรียนรู้ในอาชีพความเป็นครูหัวใจความเป็นครูรักความเป็นครูอาจารย์ก็สั่งสอนสอนเขาสอนทุกอย่างสอนทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นวิทยากรห้าบทบาทเป็น เอ็ม ซี วิทยากรแผนวิทยากรสินค้าวิทยากรข้อโต้แย้งทุกอย่างแล้วก็แม้กระทั่งยี่สิบสี่ขั้นตอนวงจรธุรกิจอาจารย์ก็ได้เรียนรู้จากบ้านนาป่าพบจากอาจารย์ชาวนันท์จากใครต่อใครอาจารย์ก็นำมาสอนสมาชิกเพื่อให้เขา มีรายได้แล้วอย่างเจเจมีรายได้เป็นแสนบาทต่อเดือนแล้วหลายหลายคนหลายหลายคนที่จบจากโรงเรียนสู่เรียนหนองแขมไปก็ได้บ้านได้รถได้เที่ยว เดือนละไม่ต่ำกว่าแสนก็หลายคนได้รถยนต์ไปก็หลายคันนะคะ ต้องติดตามไปดูนะคะที่อาจารย์คุยมานี้นี่คือประวัติของอาจารย์นันท์นะคะตอนนี้พลิกผันมายังไงมาสู่บนโลกออนไลน์นี่ค่ะจุดเด็ดค่ะเพราะว่าพออยู่เอซี่หนองแขมท่านประธานท่านก็ ท่านก็ให้นะคะท่านท่านก็ให้ไปเรียนกับครูชัยจุดจุดกำเนิดตรงนั้นอาจารย์ก็เลยพอเรียนจากครูชัยอาจารย์ก็มาเรียนกับโค้ชไมเคิลนะคะ อ่าเรียนกับโค้ชไมเคิล เราก็ได้ได้ตรงนี้มาสื่อบนโลกออนไลน์การทำจิตทำสมาธิการทำสื่อจักรวาลต่างๆมาสอนคนนะคะแล้วก็มาเรียนกับ อาจารย์ชาญนะคะอาอาจารย์ชาญ Professional Trainer กลับมา Certify รุ่นเจ็ดนะคะมาเรียนกับอาจารย์ชาญก็ได้วิชาความรู้อะไรมากมายเยอะแยะนะคะแล้วก็ มาเรียนกับโค้ชค่ะนี่ค่ะโค้ชโอป้าซึ่ง ทำให้จุดเปลี่ยนอาจารย์ก็มีคอร์สสอนเพราะว่าโค้ชโอป้าเนี่ยท่านก็สอนเทรนเนอร์เหมือนกันนะเทรนเนอร์แล้วก็สอนให้เราเปิดคอร์สทางโลกออนไลน์ได้แล้วก็สอนหลายๆเรื่องหลายๆอย่างก็ได้มานี่นี่แหละคืออาจารย์ไม่นิ่งไม่นิ่งเรียนรู้ทุกอย่างแล้วอาจารย์ก็ภาคภูมิใจว่าอาจารย์ได้ อ่า ได้มีโอกาสนะคะได้ทำบุญครั้งใหญ่เนี่ยค่ะเนี่ยเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้บุญใหญ่เลยนะคะได้ ผ้าพระกฐินพระราชทานนะคะมาทอดที่วัดบางแวกนี่อาจารย์ดีใจมากแล้วก็เร็วๆนี้อาจารย์ก็ภาคภูมิใจอีกว่าได้ทำบุญ ครบรอบวันเกิดเจ็ดสิบปีอาจารย์นิทัศน์ศรีวันคืออ่าเป็นสามีของอาจารย์นันเองเป็นผู้ที่น่ารักเราเราถูกหวยอ่ะเขาเรียกว่าถูกหวยเป็นคนที่น่ารักนะอ่าใครเขาบอกว่าใครที่มีสามีที่ดีก็คือเหมือนกับคนถูกหวยเนี่ยอาจารย์ก็เหมือนกับถูกหวยเนาะ เป็นคนที่โชคดีนะคะแล้วก็ การเรียนนี่เราไม่หยุดยั้งเราก็เลยมาสอนคนทุกคนคงจะ เอ่อได้ทราบประวัติคร่าวๆของอาจารย์นันแล้วแล้วก็ติดตามผลงานอาจารย์นันไปอาจารย์เป็น คุณครูก็อยากจะส่งต่อให้กับผู้คนอยากจะให้ความรู้ ต่างๆสู่ผู้คนไม่อยากให้ความรู้เราหยุดไปกับตอนที่เราเกษียณบางคนบอกเอ้ยมาทำอะไรอยู่เกษียณเราไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยๆอาจารย์ไม่อยากให้ความรู้หยุด ไปกับตัวเราเราส่งไปส่งต่อผู้คนแล้วก็สืบทอดแล้วก็ก็เอาวิชาความรู้เราไปแผ่ขยายขยายให้ผู้คนมีความรู้แล้วก็ สามารถดำรงชีวิตได้ดำรงชีพได้อาจารย์ก็มีความสุขแล้วนะคะ อยากอยากให้ทุกท่านเนี่ย ติดตามติดตามอาจารย์นันไปนะคะ ตรงนี้ อาจารย์ขยับนิดนึงขยับนิดนึง ขยับแสงแสงมันไม่ได้เดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นท่านรองท่านรองอยู่ข้างหลังอาจารย์อาจารย์ต้องเอนเอนนิดนึงค่ะนี่แหละคือ ชีวประวัติว่าอาจารย์นันคือใคร มีประวัติความเป็นมายังไงทำไมพลิกตัวมาเป็นครูเป็นโค้ชบนโลกออนไลน์เพราะ ความเป็นครูอยากจะให้ความรู้ส่งต่อกับผู้คนอาจารย์สมัยก่อนก็ได้สอน บัญชีนะฮะแล้วก็บัญชีบัญชีคอมพิวเตอร์แล้วก็สอนคนทำ PowerPoint ทำสื่อ Memory on ที วี ทำเกี่ยวกับสื่อดิจิตอลนะคะแล้วสอนวิธีการทำหลักสูตรการทำตำราอะไรต่างๆให้กับคุณครู หลายๆท่านนะคะแล้วก็น้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็โทรศัพท์มาปรึกษาหารืออาจารย์ก็ยินดี ให้ความรู้ทุกท่านจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะอาจารย์ก็ยังอยู่ที่สุเรียนหนองแขมใครที่ไปไปมามา มากรุงเทพเชิญแวะเวียนได้นะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่านที่รู้จักอาจารย์นันถ้าเข้ากรุงเทพมายินดีนะคะเข้ามาที่เอเจนซี่หนองแขมอาจารย์จะเลี้ยงกาแฟท่านฟรีนะคะ นี่คืออาจารย์คือใครก็เล่ามาตรงนี้อ้อตอนนี้คอร์สอาจารย์อาจารย์เล่าให้ฟังว่าอาจารย์มีคอร์สสอนตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ถ้าใครสนใจก็แวะเวียนมาทักทายอาจารย์นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะอ้อใครที่ชื่นชอบนะคะเขียนคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยว่าชอบนะคะแล้วใครที่มีปัญหาอะไรที่จะถามไม่ว่าจะสร้างทำผลงานวิชาการไม่ว่าจะเขียนตำราไม่ว่าจะทำอีบุ๊กทำสื่อการเรียนการสอนเขียนมาได้เลยนะคะอาจารย์ยินดีให้คำปรึกษาหารือค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ